ไปชั้นหนึ่งไปชั้นหนึ่งตอนนี้ยจะขบคายขบคายอยู่เห็นอะไรพ่อเป่าเห็นผู้เล็กไฟเห็นผู้เล็กไฟโอ้ก็ทำไงก็ถูกแล้วนี่ผู้เล็กไฟใช่ไหมมาจริงใช่ไหมจริงก็วายบ้านกโกะอยู่ทิศนั้นเออก็น่าจะจริงแหละนะฮะต้องถามพ่อฟื้นพ่อฟื้นอยู่ไหนไม่มาอ้าว ยายนี่รู้หรือยังว่านั่นคืออะไรห้องน้ำไหนนี่ไงห้องน้ำสวยงามมากเลยเห็นไหมฉันนึกว่าเป็นรีลานขารีสอทโอ้โหห้องน้ำหนุนเขาก็มีการนี่มีหออหอคอยด้วยหรอทางน้ำอะไรนะแทงน้ำไม่ใช่เองด้วยนะ โอ้สวยมากเลยห้องน้ํานะทุกคนนะใครจะคิดว่าห้องน้ําวัดจะสวยขนาดนี้ถ้าถ้าพูดโรงเรียนทักพี่วัดอ๋อเหรอฮะอันไหนอันไหนโรงเรียนอ๋อโรงเรียนที่ให้ให้คนบทเรียนมามามาเรียนหนังสือบอกพ่อไม่โรงเรียนทั่วไปบ่โรงเรียนทำแทำการช่างการช่างโรงเรียนการช่างอ๋อโรงเรียนการช่างอ๋อโรงเรียนการช่างครับอ๋อแล้วก็ตรงนู้นก็เป็นวัดเนาะทางพี่ก็เป็นวัด ครับอืมที่หานี่โบดเชียโบดอ๋อมองเห็นลังคาโบดนะฮะรังคาโบดอ่ะยังนี่แล้วแล้วนุ่นลุงพลไปทางนุ่นแล้วเข้าเข้าเที่ยวเที่ยวชั้นที่สามลุงพลอยากไปชั้นสี่ก่อน <laughs> <ๆ> <laughs> โอ้ลมพัดเย็นสบายมากเลยคล้ายๆวัดที่จังหวัดขอนแก่นนะฮะ จำชื่วัดไม่ได้นะพี่เสือเคยไปเหมือนภูเขาทองด้วยเหมือนภูเขาทองด้วยใช่พี่เสือบอกเอฟซตั้งแต่มาถึงแล้วว่าที่นี่คล้ายๆ้ภูเขาทอง<ม>แล้วก็ที่คอนแก่นก็จะคล้ายๆกับที่นี่อีกเหมือนกันนะฮะคล้ายกันยเนนยอใครที่เคยไปเที่ยวคอนแก่นนะคงจะนึกออกนะฮะมีวัดนะที่ใหญ่นะครับแล้วก็เดินขึ้นไปอีกหลายชั้นแบบนี้เลยนะครับ<ม>แล้วก็จะสามารถมองเห็นวิวนะฮะ ของเมืองคอนแก่นนะฮะถนนหนทางมาก็สะดวกสบายนูน่นรถพวกเราจอดอยู่นู่นนะฮะเพราะว่าข้างหน้านี้เนี่ยนะครับก็จะเป็นอันนี้มีอะไรเข้าไปดีครับร้านคฮานะครับเนาะใช่ใช่ไปได้เกิดความเจริญขึ้นนะครับอันนี้คืออะไรครับชั้ชนอะไรยังไม่ทราบเลย อันนี้ชั้นอะไรชั้นที่สีชั้นที่สี่นะฮะพอเข้ามาข้างในจีเย็เนาะเย็นมากเลยนะฮะเป็นรเียพเข้ามาข้างในจะเย็นเนาะเย็นมากเลยนะฮะเป็นประวัติอ๋อนี่ไงนี่ไงมีประวัติพระเกจิอาจารย์เมื่อก่อนพ่นพ่นอยู่ที่ไหนพ่อหลวงปู่พ่นอยู่ที่ไหนก่อนเนี้ยว่าขาใช้เดียวดีอ๋อ ชมบพิร์ยหันเมื่อก่อนเพินอยู่ที่มหาชัยหลวงปู่คำพันโคสะปัญโยเป็นที่มาของเจดีใช่ไหมแม่นปะครับเพราะมันย้อนแสงเพิ่นเพิ่นมาอยู่นี่นานครับนานนานเราเรียกเป็นเสียชี ไปเฉียชีวิตอยู่บ่วหาชัยโอ้ไปอยู่แล้วก็ไปไปอมันไปบางคลน่ะอยู่บัวหาชัยเนาะครับครับเรราบวชเป็นเนนตอนอายุ17ปีนะครับบัวหาชัยบวชอยู่ที่นาแกนครพนมโมนะฮะแล้วก็พออายุ20ปีเป็นพระภิกษุแล้วก็สอบได้นักธรรมตรีต่อมาจนอายุ30ปีสอบได้นักธรรมโท อายุ31ปีสอบได้นักธรรมชั้นเอกนะฮะคือเป็นพุทธประวัติตอนนี้ก็อ่าเขาเรียกจะเปิดเป็นทางการเมื่อไหร่ครับที่นี่ยังไม่เปิดเป็นทางการยังไม่มียังไม่กำหนดอ๋อยังไม่แล้วเสร็จร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะอ๋อโหแต่ละชั้นนี่สวยงามมากนะฮะมีความยิ่งใหญ่นะทุกคนนะครับ ทั้งหมดมีกี่ชั้นครับพ่อหกชั้นนะฮะพี่เสือบอกผิดนะตอนแรกว่าสี่ทั้งหมดมีหกนะนี่คือชั้นสี่นะฮะอ๋พิพิธภัณฑ์โคสะอัญโยนะฮะชั้นนี้นะครับตอนนี้เราก็ขึ้นมาถึงชั้น6หแล้ว ภูเขาทงงแล้วอกเอา้ครับาแต่ผมนึกว่าภูเขาทองเหมือนว่าอ๋อผมรู้แล้วผมรู้แล้วว่าลุงจิมหมายถึงอะไรยี่พ้อถึงบ้านอีกแล้ว ไหนบ้านกกกงอยู่ใส่เพราอทางโน้นออถ้าจะให้ชัวรนะต้องหมวดฟื้นเด้อเป็นคนมาชี้ถ้าเพิ่นไปใส่เนี่ยลุงลุงหมวดฟื้นเนี่ยไม่เห็นมาเนี่ยหมวดฟื้นจะชี้ถูกเด้อบ่แล้วแกเคยบอกว่าแกเคยเดินมาหลายกี่สิบกิโลต่อวันมาแล้ว แหคจะไปรู้ด้ยังไงอยู่ข้างมาข้งแรกเฮ้ยมาข้างแรกมาข้งแรก้าเป็นดินหรอห้วแินคะเนี่ยหเป็นอัน่าจะเป็นหรือส่เป็นอายุเท่าไหร่ครับปีนี้ิอแปดสปดิงองบบ 80รสนทนาสนะกาวนะเพท่าน e. <100. S 1> ่าบอกท่านบวชปี2บวชก็ต้องอ่ะเป็นจ่าเพท20จะบวกไป20ไป2ปกาแล้วเมื่อไร่เขาจะเปิดครับฮัรู้ไหมเมื่อไรเขาเช่าเลเ่าเป็นัดันยัง อที่พิที่เขาปูนขึ้นข้างในได้ถึงชั้นไหนครับถึงชั้นที่ห้าชั้นที่ห้าอันนี้ชั้นที่ชั้นที่ดิอันนี้ชั้นที่หกชั้นตยศักดิ์รีบขึ้นมาถึงอ๋อไม่ถึงพลาชั้นห้าพลาดเย็นอือรีบถึงแค่ชั้นห้านะฮะต้องเดินขึ้นมาเองอีกหนึ่งชั้นนะฮะก็ต้างแรงมากเดินขึ้นมาได้เหมือนพวกเรานะฮะไม่ม่นื่อยแ ฝังน้้ฟังรู้่งนาที่ของใครตารู้เปล่าที่โรงเรียนเีที่ะดีะู้นกลๆนูนี่ไกลๆนที่ที่มันกอบ้พบังนี้อำเภออะไรครับตารู้ไหมฝั่งนี้ตรงกับอำเภออะไรครับจังหวัดนีนนี้ยัยังเข้าจะอำเภอป่ปาาอยู่ด้เยอป่าป่าอปราป่าภาอด้าน โวกสีอ้สกลนครโกสีครับนาแกอยู่ไหนตาาแกอยู่พี่นาแกจมีนกเได้บแล้วฝั่งนู้นนะครับฝั่งนู้นร้าพนมข้าพนมครับพร้อมกันเลยตาเป็นมะกรูดเทศได้เลยนะไปกลับไปอาจารย์เจ็บข้ามม 82เดินอย่างลังเล่ร่อมเลย82ครับอันนี้มีเทวดาปกปักรักษาอยู่ กราบพระบรมสารีริกธาตุอยู่ตรงนี้นะครับผมตีบนผิดทางตีผิดตีใหม่ตีทางนี้ตีทางนแล้วก็ตีทางนี้ไงกราบเสร็จก่อนแล้วก็เราตีทางซ้ายให้วนทางนี้วนขวาเหมือนอันนี้เป็นกราบพระมงคลอันนี้เป็นมงคลวนเหมือนเข็มนาฬิกาครับ ดเริ่มออกแล้วอาจจะมืดนิดหนึ่งนะครับท่านผู้ชมนะครับมมากไร

ก่อนถึงชาติปนังเพราะสารภาพช่างไม่เคยมีงานมีการอาชีพทุกวันนี้ตอนเ้าก็จะวิ่งาวสารกจะวิ่งจากนนลางานอกับนส่วนบุคคลนะรทำมากหรักมันทำเพื่อรับตรงนี้แหละมานเราเนานหรือว่าเราก็ปั่นจักรยานเนาะ มาสินวางยางนี่ก็ได้มามนุษย์มาอยี่บนบ้านกลางเราก็นึกถึงอยันนี้สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมเสือมาไปนะฮะดูคลิปอื่นย้อนหลังแล้วก็ดูโฆษณาให้ด้วยนะครับ